สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับระบบกิตติบัตรและคลังกิตติบัตรออนไลน์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้พัฒนาปรับปรุง ส่วนของการออกรายงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็คือจะมีปุ่ม สำหรับสร้างกิตติบัตรออนไลน์อัตโนมัตินะครับ ตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1 และ 2 นะครับ และในส่วนของการอัปโหลดกิตติบัตรนะครับ ในกิตติบัตรนั้น ถ้าเป็นกิตติบัตรที่เป็นไฟล์ PDF หรือเป็นไฟล์อื่นๆนะครับ เราก็มีปุ่มเพื่อแปลงไฟล์ให้นะครับ คุณครูที่ได้รับกิตติบัตรจากที่อื่นนะครับ ก็สามารถเอาเข้าระบบตรงนี้ได้ โดยไปที่ปุ่มแปลงไฟล์ PDF เป็น Image นะครับ กดจากนั้นเลือกไฟล์ นะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ ที่ได้จากอีเมล กด Open แล้วกดแปลงไฟล์ รอสักครู่นะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ระบบได้ทำการแปลงไฟล์เรียบร้อย เราก็สามารถมาพิมพ์ได้เลยนะครับ ซึ่งการนำเข้าตัวนี้นะครับ จะเป็นการนำเข้าไฟล์รูปภาพแล้วก็ไฟล์ PDF นะครับ สามารถเอาเข้าได้เลย แต่เพื่อให้ ไม่ให้หนักเซิร์ฟเวอร์เกินไปก็ควรจะแปลงเป็น image ก่อนนะครับ เป็นไฟล์ JPEG นะครับ อันนี้เราก็ใช้เป็นปีพศได้เลยจำนวนชั่วโมงนะครับ กดถัดไปแล้วก็เลือกไฟล์ ตอนนี้เราก็จะได้ไฟล์ที่มันแปลงให้อัตโนมัตินะครับ จากนั้นกดปุ่ม Open แล้วก็อัปโหลด ตอนนี้ก็จะถูกอัพขึ้นมาได้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือปุ่มของการแปลงไฟล์ PDF เป็น Image ที่เป็นไฟล์เดียว นะครับ ที่เป็นหน้าเดียวนะครับ ส่วนถ้าใครที่ได้กิตติบัตรที่ กิตติบัตรหลายหน้านะครับ ยกตัวอย่างเช่น กิตติบัตรที่ ใช้จดหมายเวียนสร้างนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็มาดูว่า หน้าของเราอยู่ชื่อของเราอยู่ตรงไหนนะครับ ในที่นี้ของผมอยู่ที่หน้า 21 นะครับ ตรงนี้เราก็จำว่าชื่อของเรานะครับ อยู่กิตติบัตรหน้า 21 ซึ่งมี 2 วิธี วิธีแรกก็คือเข้าเว็บไซต์ I love PDF นะครับ นะครับ แล้วก็ไป split ไฟล์ PDF นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ เพื่อความรวดเร็ว นะครับ หน้า 21 ถึงหน้า 21 นะครับ กด split แล้วกดดาวน์โหลด นะครับ เรียบร้อย เราก็จะได้ไฟล์เดียวขึ้นมา หรือถ้าไม่อยากเข้า หลายเว็บไซต์นะครับ เราก็จะมีปุ่มแยกหน้าให้นะครับ แต่แยกหน้าในกรณีนี้ก็คือควรจะไฟล์ไม่หลายหน้าเกินไปนะครับ เพื่อไม่ให้เซิร์ฟเวอร์ทำงานหนักนะครับ ก็กดปุ่มแยกไฟล์ PDF เลือกนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น ไฟล์ที่มีหลายๆหน้านะครับ ชื่อผมอยู่หน้าที่ 21 นะครับ จากนั้นกดปุ่มแปลงไฟล์ รอสักครู่นะครับ เนื่องจากว่ามันจะต้องโหลด ทุกหน้าขึ้นมาก่อนนะฮะตอนนี้เราจะได้แล้วนะครับ ไฟล์นี้ กดยกเลิกได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ มันก็จะ ตัดมาให้เฉพาะหน้านั้นนะครับ เราก็สามารถทำขั้นตอนเดียวกันได้ อันนี้คือส่วนของการอัปโหลดเกียรติบัตร ในกรณีที่ได้รับมาเป็นอีเมล หรือได้เป็นเอกสารแล้วก็สแกนเข้านะครับ ตรงนี้ ส่วนเกียรติบัตรออนไลน์ก็รับปกตินะครับ ในส่วนของ การ สร้างเอกสารอัตโนมัตินะครับ ผมก็ไปที่แดชบอร์ดแล้วก็เลื่อนลงมาหาภาคเรียนที่ต้องการ ในที่นี้ผมเป็นภาคเรียนที่ 1/2567 นะครับ ผมกดปุ่มสร้างเอกสารอัตโนมัติ รอสักครู่นะครับ ระบบทำการ generate อัตโนมัติ เพื่อให้ได้เอกสารที่ครบถ้วนนะครับ ตอนนี้ได้เรียบร้อยนะครับ เรามาดูว่าเอกสารที่ได้นะครับ เนื่องจากว่า หลายโรงเรียนนะครับ แบบฟอร์มอาจจะไม่เหมือนกัน ผมก็เลยทำเป็นไฟล์Word ให้นะครับผม มันจะได้ง่ายต่อการแก้ไขนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถแก้ไขได้เลย นะ กดปุ่มแก้ไขก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถแก้ไขได้เลยนะครับผม แล้วก็ไฟล์รูปภาพก็จะถูกแนบให้อัตโนมัตินะครับ เพื่อง่ายต่อคุณครูในการทำ รายงานส่งนะครับ รายงานการพัฒนาตนเองส่งได้เลยนะครับ ก็ใส่รายละเอียด การอบรมแค่นั้นนะครับ นี่ก็คือ1กิจบัตรต่อ1หน้านะครับ นี้ก็คุณครูก็จะ ลดขั้นตอนการทำงานนะครับ ก็คือกรอกข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็เก็บเกียรติบัตรเรื่อยๆนะครับ พอถึงเวลาเราแค่กดปุ่มเดียวก็ จบนะครับ ส่งงานได้เลย นี่ก็จะเป็นการลดภาระขั้นตอนการทำงานของคุณครูลงนะครับ ผมก็คงมี ข้อมูลอัปเดตแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ